แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเกี่ยวกับรถกระบะ สองพันยี่สิบหก Isuzu TRF Dragon Max พร้อมข้อมูลราคาและมี intro แนะนำช่อง Auto Ace เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อหรือตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รถกระบะสุดแรงรถ เอส ยู วี สุดลุย หรือแม้แต่รถหรูหราระดับพรีเมียม หากคุณคือคนรักรถยนต์ต้องไม่พลาดกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ เพราะเราจะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆรีวิวจัดเต็มและอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ให้คุณได้รู้ก่อนใคร วันนี้ Auto Ace ขอนำเสนอรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกเสียงฮือฮาในวงการอย่างมาก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Isuzu TRF Dragon Max รถกระบะสายพันธุ์แกร่งจาก Isuzu ที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่หมดจด พร้อมความดุดันสมรรถนะเร้าใจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหนือความคาดหมาย หลายคนอาจจะยังจำชื่อ TRF Dragon ได้ดีโดยเฉพาะในยุค เก้าสิบ ที่เคยเป็นตำนานแห่งความแรงบนท้องถนนไทย และตอนนี้ Isuzu ได้ชุบชีวิตตำนานนี้กลับมาในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยชื่อเต็มว่า TRF Dragon Max เพื่อสื่อถึงขุมพลังสูงสุดและการพัฒนาแบบเต็มแม็กในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เครื่องยนต์ช่วงล่างหรือเทคโนโลยีภายใน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก TRF Dragon Max ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวถังที่แข็งแกร่งและมีเส้นสายที่เฉียบคมตามแบบฉบับของรถกระบะยุคใหม่ กระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างใหญ่ขึ้น พร้อมแถบสีดำด้านและโลโก้ Isuzu แบบใหม่ที่ดูทันสมัย มีไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงเฉียบที่แยกส่วนจากไฟหลักอย่างชัดเจน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่มีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เพื่อเสริมการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนกล้ามเนื้อ สะท้อนถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายใน ด้านข้างรถเน้นความบึกบึนด้วยโป่งล้อที่ใหญ่ขึ้น เสริมความดุดันให้กับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่หุ้มด้วยยางออลเทอเรนสมรรถนะสูง ด้านท้ายของ TRF Dragon Max ได้รับการออกแบบใหม่หมดมีไฟท้ายเลดดีไซน์ตัว Y พร้อมกับสัญลักษณ์ Dragon Max แบบลายนูนที่ฝาท้ายสื่อถึงความภาคภูมิใจของรถรุ่นนี้ ระบบฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และยังมีระบบ Step Assist สำหรับขึ้นลงกระบะอย่างสะดวก มาดูกันที่ขุมพลังของ TRF Dragon Max ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรุ่นนี้ Isuzu ได้พัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ดี ดี Blue Power Turbo Max ที่สามารถสร้างกำลังสูงสุดได้ถึง สองร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ส่งผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดพร้อมโหมดขับขี่สปอร์ตและ Tow Haul สำหรับลากจูงหนัก นอกจากนั้นยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและ Terrain Management ที่สามารถปรับสมรรถนะการขับขี่ตามพื้นผิวต่างๆ ได้ถึง ห้า โหมดไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นโคลนหิมะทรายหรือทางลาดชัน ช่วงล่างของ TRF Dragon Max ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยใช้โช้คอัพแบบ monotube พร้อมระบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความหนืดได้ตามสถานการณ์จริง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกถนนมีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับให้หรูหราและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เริ่มจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ พร้อม paddle shift เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าแบบ แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบาย และยังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ หน้าจอแสดงผลตรงกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Isuzu Smart Connect ที่สามารถควบคุมระบบต่างๆของรถผ่านแอปพลิเคชัน เช่นการสตาร์ทรถผ่านมือถือการล็อก ปลดล็อกประตูการแจ้งเตือนสถานะน้ำมันและระยะทางที่เหลือ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Head Up Display สำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ Bose จำนวน แปด ลำโพง และระบบ Ambient Light ปรับได้ หกสิบสี่ สีเพิ่มบรรยากาศหรูหราในห้องโดยสาร ทางด้านความปลอดภัย ที อาร์ เอฟ Dragon Max สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าใครเพราะอัดแน่นด้วยระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดได้ทั้งแบบขนานและแนวตรง สำหรับคนที่ชอบลุย Isuzu ยังเพิ่มระบบ Hill Descent Control ระบบช่วยลงเขาและระบบ Auto Differential Lock ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่อพบการลื่นไถลเพื่อเสริมความมั่นใจในการขับขี่บนทางทุรกันดาร มาถึงสิ่งที่หลายคนอยากรู้กันมากที่สุด นั่นก็คือราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบหก Isuzu ที อาร์ เอฟ Dragon Max ในประเทศไทยจากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น Standard สี่คูณสอง เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Highlander สี่คูณสี่ เกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น V-Cross ที อาร์ เอฟ Dragon Max สี่คูณสี่ ตัวท็อปราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้อาจมีการปรับขึ้นหรือลงเล็กน้อยตามโปรโมชั่นของตัวแทนจำหน่ายและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม แต่หากเทียบกับสเปคความแรงเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่ได้รับ ที อาร์ เอฟ Dragon Max ถือว่าเป็นรถกระบะที่คุ้มค่าและน่าจับตามองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแรง ดีไซน์โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำและขับสนุกทั้งทางเรียบและทางลุย สองพันยี่สิบหก Isuzu ที อาร์ เอฟ Dragon Max คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมขุมพลังใหม่ที่ไม่ยอมแพ้ใครในคลาสเดียวกัน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรีวิวและสเปครถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการให้จัดทำสคริปต์ต่อเนื่อง หรือเนื้อหาแบบอื่นเพิ่มเติม เช่นรีวิวเปรียบเทียบหรือเวอร์ชันย่อสรุปสำหรับ Short ก็บอกได้เลยครับ